ก็ดีใจที่คนชื่นชมว่าเหมือนพี่หลิน เพราะว่าก็มีพี่หลินเป็นแบบหนูชื่นชอบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกๆคนเนาะก็มีบริบทเป็นของตัวเอง ก็อยากให้ทุกคนจำหนูในชื่อบิวตี้นะคะแม่ๆ
แม่คะเลือกพ่อหน้าเหมือนหลินจริงป่ะคะ
ไม่นะเลือกเพราะว่าความเป็น star
เด้
ความเป็น star มากกว่า
โอเคค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าชื่อบิวตี้ค่ะ วันก่อนมาถึง ThaiPBS ก็ขอเคลียร์หน่อยว่าหน้าเนี่ยไปคล้ายกับหลินมารินชระอนันต์นะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ทำให้บิวตี้ ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาลมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 และผู้อำนวยการกองประกวดจังหวัดกำแพงเพชรโยวีวีนัสขอเคลียร์ก่อนค่ะ เพราะตอนนี้มีกระแสคนมองว่าจังหวัดนี้เนี่ยเลือกคนมงหน้าคล้ายๆกัน กลัวจะไม่มีภาพจำถามว่าหน้าคล้ายขนาดไหนอาจดูจากซีนนี้ค่ะ ช่วงที่หลินขึ้นมอบดอกไม้นะคะ หลังจากบิวตี้มงลง ชาวเน็ตงงว่าสรุปใครเป็นใคร คนไหนกำแพงเพชร คนไหนหลินนะคะ สรุปแล้วค่ะกำแพงเพชรเขาก็เลือกจากโจทย์ 4B นะคะ คือ Beauty Body Brain และ Business หรือเลือกจากนางงามต้นแบบเอาใจเจ้าของเวทีระดับประเทศหรือเปล่า แต่ว่าโยวีวีนัส PD จังหวัดยืนยันค่ะว่าเลือกเพราะความพร้อมใช้จริงๆ เนื่องจากเบื้องหลังของ PD จังหวัดนี้ค่ะ เป็นผู้จัดการดาราดังมากมาย ที่หลายคนรู้จักกันดีก็คือ Big M นะคะกฤตฤทธิ์ค่ะทำให้การเลือกนางงามตัวแทนจังหวัดครั้งนี้ โยวีเลยใช้ความสามารถในการเป็นแมวมอง คัดเลือกคนที่สามารถเป็นซุปตาหรือดาราประดับวงการบันเทิง ตามโจทย์ที่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลวางเอาไว้ค่ะสำหรับสาวงามที่มีสิทธิ์ลุ้นมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในยุคนี้เนี่ยที่นางงามไม่จำเป็นต้องมาแนว beauty queen เท่านั้น แต่สำหรับบิวตี้แล้วเธอมองข้ามทุกกระแสนะคะ เพราะนอกจากมงทองระดับประเทศที่เธอคาดหวัง สิ่งที่เธอมองเห็นก็คือโอกาสจากเวทีนี้ค่ะ ที่สามารถต่อยอดในอนาคต ซึ่งเธอเป็นนักศึกษาด้านบริหาร ก็เล่าว่าในวงการธุรกิจ ถ้าเป็นคนมีชื่อเสียง จะยิ่งประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
คือยิ่งเวทีมิสแกรนด์ทุกคนรู้ว่ามีที่ 4 ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยในปัจจุบัน มันก็มาต่อยอดได้อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งในองค์กรมิสแกรนด์แล้วก็สำหรับตัวหนูเองด้วย คือไม่ว่าหนูจะได้มงหรือไม่ได้มงก็แล้วแต่คณะกรรมการและป๊าป๊าแต่ว่าแสงหนูต้องได้ค่ะแม่
ก็คือมันตักตวงใช่ไหม
<laughs> ใช่ หนูต้องสักนิดหนึ่ง
อย่างที่บอกว่าแสงน่ะส่องมาแล้วนะคะ เหลือแต่ความพร้อมรอบด้านค่ะ เพราะว่าบิวตี้เพิ่งจะอายุ 18 ปีเท่านั้นเอง ครั้งนี้ก็เป็นการประกวดนางงามเวทีใหญ่ครั้งแรกของเธอค่ะ แต่ว่าก็เห็นจุดเล็กๆที่สำคัญว่าการเป็นนางงามจะมาเด่นด้านเดียวไม่ได้นะคะ เพราะอย่าลืมว่ายังมีอีก 3B ก็คือ Beauty Body แล้วก็ Brain ค่ะ ที่บิวตี้ต้องพัฒนา เพราะเป้าหมายสำคัญคือมง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ที่ต้องได้มาแบบไม่ค้านสายตาคนดูค่ะ
บิวตี้ ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล มิสแกรนด์กำแพงเพชร ค่ะแม่